สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคมนะครับกัวเราก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในแง่มุมต่างๆมาฝากกันนะครับคลิปนี้จะเป็นเรื่องของผลวิจัยจากศูนย์วิจัยทองคำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทองคำเดือนกรกฎาคมแล้วก็ในช่วงไตรมาสที่3เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับดร.พิบูลฤทธิ์จะมาแจกแจงถึงผลวิจัยในเดือนนี้ที่ออกมาว่าแนวโน้มทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรรวมถึงจะชี้แจงให้ถึงเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับแล้วก็การคาดการณ์ราคาทองคำจากผู้ค้าทองคำรายใหญ่จะเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์เลยครับสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผลวิจัย ไตรมาส 3เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทั้งสอง เรียกว่าทั้ง2เดือนนะครับทั้งรายไตรมาสแล้วก็รายเดือนเนี่ย
รายเดือน ครับ
ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นทั้งหมดนะครับก็กลับกันกับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
อืม อืม
ที่ว่ามองแล้วเนี่ยนักลงทุนมองว่าเป็น ขาลงนะครับซึ่ง ถ้าเราดูราคาทองคำเฉลี่ย
อืม
ของเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเนี่ยก็ถือว่านักลงทุนเก่งมาก
ครับ
นะครับก็คือว่าลงมาตามที่เขาคาดหวัง
อืม
นะครับคาดหมายแล้วก็ให้เป็นดัชนีออกมาเป็นขาลงซึ่งก็ถูกต้อง1เดือนนะครับ
อืม
แล้วก็ ตัวดัชนีเองก็เป็นแค่ ลงแค่1เดือนนะครับแล้วก็เดือนนี้ก็ปรับกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องจับตาดูว่าทางนักลงทุนเนี่ยในเดือนนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยราคาทองคำจะเป็น
อืม
บวกอีก จากเดือนที่แล้วไหมนะครับก็จะทำให้เขาทำนายได้ถูกอีกครับ
ก็เป็นมองว่าเป็นการย่อตัวเพื่อไปต่อ
ถูกต้อง
อ่าฮะ ถ้าเกิดเรามองในภาพรวมไตรมาส 1บวกแรงนะครับ โดยแล้วก็ไตรมาส 2เนี่ยเริ่มชะลอนิดนึงไตรมาส 3มองไงครับจะกลับไปบวกแรงต่อไหมครับ
ใช่ ผมว่าไตรมาส3เนี่ยณตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมองตัว นโยบายของเฟด
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดเราฟังข่าวเนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกมาในเชิงบวกกับราคาทองคำก็คือ
อืม ครับ
ตัวนโยบายของเขาเนี่ยดูท่าทางเหมือนกับจะผ่อนคลายมากขึ้น
ครับ
นะครับก็คือ อย่างตัวท่านประธานเฟดเองท่านก็ พยายามเน้นย้ำหลายครั้งนะครับว่า
อืม
น่าจะนะครับสามารถที่จะ ลดดอกเบี้ยได้บ้างนะครับในปีนี้นะครับซึ่งก็ทำให้
อืมอืม
ตัวคาดเดาดอกเบี้ยนะครับ Fed Watch 2 อะไรพวกนี้นะครับก็มองว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจะลดดอกเบี้ยได้ถึง2ครั้งในปีนี้นะครับ
อืม อืม
นะครับ
ถ้าเกิดเราดูจากเมื่อคืนที่เขาแถลงต่อไอ้กรรมาธิการของสภาล่างอะเนาะค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับแบบยอมรับเลยว่าไม่จำเป็นต้องถึง
ครับ
2% เพื่
ใช่ใช่
อกังวลเรื่องของตัวเลขการจ้างงานแล้วก็กังวลเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐโดยภาพรวมไม่ได้เห็นท่าทีของเจอโรมพาวเวลในแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมมองว่าตัวเลขที่เราน่าสนใจแล้วเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นตัวพวกเงินค่าเงินเฟ้อนะครับแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของตัวเลขการจ้างงานซึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับปลายสัปดาห์เนี่ยพอผลออกมานะครับเรื่อง เหมือนกับพวกเงินเฟ้อนะครับหรือว่าตัว Non Farm เองอะนะครับก็เหมือนจะดูดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแต่พอ
อืมๆๆๆ ใช่ๆ
ก็ทำให้ทองเนี่ยก็เรียกว่าเสี้ยววินาทีก็ตกลงมาเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็พอตัวค่าตัวเลขการว่างงานออกมาแล้วมันเพิ่มสูงขึ้นกว่าคาดเนี่ย
ครับ 4.1 เลยอืม
นะครับมันก็เลยทำให้มีแรงดึงกลับขึ้นมานะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อมาถึงสัปดาห์นี้ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้คงต่อไปนี้นะครับเราก็ต้องจับตาดูเรื่องของตัวเลขการจ้างงานเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
ทุกครั้งที่ท่านประธานเฟดเนี่ยท่าน แถลงอะไรก็แล้วแต่นะครับว่าจะมอง
อืมๆๆๆ
ตัวเลขไหนเป็นหลักเนี่ยตัวเลขนั้นนะมักจะเป็นตัวเลขที่นักลงทุนนะครับให้ความสนใจ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆสำหรับทองคำนะครับ ก็คือถ้ารอบนี้เนี่ยถ้าจ้างงานดูไม่ดีนะผมว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นใช่ครับ
ไปไกล แต่เสียดายนะดรวิริศไอ้ประชุม FOMC ของรอบเดือนนี้นะมันจะมีขึ้นก่อนการประกาศ ไอ้ตัวเลข
ใช่
non farm เนาะมันก็เลยแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
กลัวว่าเจอโรมพาวเวลจะแทงกั๊กก่อนอีกรอบหนึ่งอะไรก่อนที่
นะ ใช่
จะไปถึงประชุม FOMC เดือนกันยายนอะนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ๆๆผมมองว่าตัวกันยาเองเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงที่น่าสนใจมากๆเลย
อืม
นะครับแล้วก็ยังช่วงไตรมาสที่4เองก็ยังน่าสนใจเข้าไปอีกก็คือมันมีเรื่องของการเลือกตั้งเข้ามาด้วย
ครับ อาอะฮะ
นะครับผมว่าก็คงเป็นโอกาสของการทำกำไรได้เลยล่ะครับของ
ครับ
ทั้งผมว่าน่าจะสวิงแรงซึ่งคนที่นักลงทุนที่สามารถที่จะจับราคาได้นะครับทั้งขาซื้อทั้งขาขายเนี่ยผมว่าก็คงจะสามารถทำกำไรได้ดีทีเดียวในช่วงครึ่งปีหลังครับ
ครับ อือฮึ ขอกรอบสักช่วงเอากรอบเดือนมิถุนายนก่อนแล้วกันครับตอนนี้ศูนย์วิจัยให้กรอบราคาทองคำเอา Gold Spot ก่อนละกันประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาทองคำตัว ครับตัว Gold Spot เขาก็มองกันนะครับก็ยังคงแถวๆสัก 2,300 ต้นๆนะครับหรือว่า
ครับ
2,200 ปลายเนี่ยเป็นความคาดหวังนะครับ
ครับ
เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่นักลงทุนที่แต่ตัว กรอบเนี่ยเราได้มาจาก ทาง
ผู้ค้า
คู่ค้ารายใหญ่นะครับ
ครับ
เพราะงั้นก็คงเขาก็มองกรอบกว้างๆให้เราเราก็เอามาเข้ากรรมวิธีทางสถิติเข้ามา
อือฮึ
กรองดูอีกทีหนึ่งมันก็จะได้ประมาณสัก 2,200 กว่าปลายๆเหรียญนะครับ
เท่าไหร่ครับ
นะ
90ได้ไหมครับ
เรียกว่าประมาณแถวๆนั้นนะครับประมาณแถวๆนั้นแล้วก็ ตัว
กรอบด้านบน
กรอบด้านบนก็ประมาณสัก 2,400 กลางๆนะครับ ประมาณอย่างนั้นื
ก็ค อ high เดิมก็คือประมาณ2,450
ถูกต้อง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 
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรอบใหญ่เอาทองไทยก่อนเป็นทองไทยล่ะครับเอาทองไทยประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวทองไทยเขามองเลขที่จริงๆผมว่าเลขที่ ตัว นักลงทุนทั่วประเทศเราจับตาดูเลยนะครับ 3,000 39,900 บาท
อืม <chuckles> ก็41,000ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ก็เรียกว่าเป็นราคาที่เขาอยากได้กันเลย
อะฮะ ครับ
นะครับเป็นราคาที่เขาอยากได้กันเลยทีเดียว
อ๋อ33,000 39,000อ๋อก็คือ40,000ประมาณนั้นใช่ไหมครับนี่คือแนวรับใช่ไหมครับ
39,900 ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือเขามองอยากได้ผมว่าคือ นักลงทุนน่ะอยากได้เลขนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าซื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว
ครับ แต่มันไม่ลงมาตั้งนานแล้วนะครับคุณดรวินิต
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ทำให้ผมว่าตัวค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจจริงๆนะครับก็คือ
อืม
39,900นะครับถึง41,700
อ๋อโอเคก็ยังสวยนะครับเป็นราคาที่สวยทีเดียว
ก็ยังสวยเป็นราคาที่ผมว่า ถ้ามันมาจริงเนี่ยทั้งนักลงทุนชอบทั้งสองขา
ครับ <chuckles> ครับ
นะครับชอบทั้งสองขาคือเขา
โดยเฉพาะขาข้างบนใช่ไหมโดยเฉพาะขาข้างบน <chuckles>
ข้างบนเขาก็อยากจะขายแถวๆนั้นนะครับผมว่า
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดมันลงไปไม่ถึงอะครับเท่าไรเริ่มทยอยเก็บได้อะครับ
ถ้ามันไม่ถึงผมว่า40,000ต่ำกว่า40,500
อ๋อโอเคเริ่ม
น่าจะค่อนข้างปลอดภัย
น่าจะเริ่มเก็บได้นะถ้ามันลงมาอีกใช่ไหม
นะครับ น่าจะค่อนข้างปลอดภัยใช่ครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยพอลงมาถึงในกรอบ40,000ถึง40,500นะครับมันก็ยังมีการสะสมตัว นะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาทำกำไรได้ตลอด
อืม อือฮึ
นะครับ
กรอบด้านบนนี่คือถือรอ41,700เลยไหมครับหรือว่าอาจจะ take profit ไปก่อนบ้าง
ผมว่าถ้าเกิดว่า ใจร้อนนะครับอยากจะแบ่งกำไรผมว่าเป็นจุดที่ ใกล้เคียง41,000น่าสนใจ
อาโอเคก็กรอบ 41,000นะ
นะครับแต่ว่าณตอนนี้จริงๆเนี่ยผมว่ามุมมองนักลงทุนเริ่มกลับนะครับก็คือพอเขาไปเบรกไปอยู่แถวๆ41,100ได้สักพักหนึ่งนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีแรงขายลงมาแถว40,700
ครับ
บวกลบแถวๆนั้นก็เริ่มมีแรงสะสมเข้ามาเหมือนกันนะครับก็
อืม
ยังไม่ถึงกับว่าจะรอให้ลงไปถึงอาจจะแบ่งสรรปันส่วนมาลง
ครับ
แถวๆ40 500บวกๆขึ้นมานะครับ
อาๆๆๆๆครับ
บ้างนะครับก็แล้วแรงขายในช่วง40,800กลับซึมลงไปเลย
อืม
นะครับแสดงว่าเขา
ก็ไปเหนือ41,000ไปเลย
ถูกต้องคงจะเป็นมองแถวๆเหนือ41,000ครับ
โอเคอย่างทางผู้ค้าได้ให้กรอบรายไตรมาสไว้ไหมครับ
รายไตรมาสไม่ได้ให้ไว้นะครับไม่ได้ให้ไว้ใช่ๆก็เป็นกรอบรายเดือนใช่ใช่ครับใช่
ไม่ได้ให้ไว้ครับนี่คือก็คือกรอบรายเดือน มิถุนายนเฉยๆนะ โอเคมีไตรมาส3เองเขาโฟกัสประเด็นอะไรบ้างอะครับ
ตัวนี้อะนะครับก็คือถ้านักลงทุนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเขาก็มองว่าตัวทองคำเองเนี่ยนะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย
อืม
นะครับเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแล้วก็น่าสนใจที่ จะซื้อนะครับแล้วก็ตัว
ครับ
เรื่องของ ความต้องการทองคำของธนาคารกลางเองเขาก็มองว่าในช่วงไตรมาสที่3นี่ก็อาจจะ มีการสะสม
เพิ่มขึ้น
ตัวครับทองคำสำหรับจากธนาคารกลางเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเรื่องของ
เพราะว่า เพราะปลายไตรมาส 2นี้ซาซาลงไปถูกไหมครับเรื่องของ
การ ซาลงไปใช่ครับใช่ครับเขาก็เลยมองว่าจริงๆผมว่านักลงทุนไทยเก่งมากนะครับเขาคงไม่ได้มองแค่ว่าจากจีนที่เดียว
อืม
นะครับแต่ว่าเขามองว่าเรื่องของการUS ดอลลาร์เนี่ยนะครับเขาก็คงจะมีการ เรียกว่าแบ่งนะครับdiversify
อืม
ตัว
ครับ
เงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับก็คือลดความสำคัญของ
อืม
US ดอลลาร์ลงบ้างนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
เพิ่มสัดส่วนการลงทุนทองคำมากขึ้นนะครับสำหรับ
อืม
เรียกว่าธนาคารกลาง
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะจากจีนที่เดียวครับ
ครับ อือฮึนอกเหนือจากเรื่องของธนาคารกลางเรื่องของความสำคัญของทองคำแล้วยังมีประเด็นอื่นที่น่าโฟกัสเป็นพิเศษไหมครับช่วงไตรมาสที่3
มีเรื่องตัวแรงซื้อเก็งกำไรของกองทุนซึ่งผมเดานะครับว่าก็คงมาจากกองทุน
อ๋อ
SPDR นี่แหละ
แต่ก็สวิงมากเลยครับ SPDR ซื้อเยอะขายเยอะนะครับระยะหลังเนี่ย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับครับซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องครับกับตัวการที่ว่าจะซื้อจากขายของนักลงทุนไทยด้วยนะครับเพราะว่า
อือฮึ อืมๆๆ
นักลงทุนไทยมองว่าเริ่มน่าซื้อแล้วนะครับถึง 58% นะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมว่าตัวกองทุนเนี่ยมันก็คือเรียกว่าเดาใจลูกค้ารายย่อยของ
ครับ อืม
ต่างประเทศแหละครับ
เป็นดัชนีตัวหนึ่งเนาะ
นะครับเพราะ ใช่ครับเป็นดัชนีตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นตัว SPDR เองเขาก็ forward order การสั่งซื้อก็มาจากลูกค้ารายย่อยทั่วโลกเหมือนกันนะครับ
ครับอือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเขาคงมองว่า ทองน่าสะสมละ
ครับ
นะครับจากนักลงทุนทั่วโลกนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวเนี้ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ไตรมาสที่3เนี่ยดูเหมือนกับน่าสนใจนะครับสำหรับสินทรัพย์ที่เป็นทองคำครับ
ครับ อืม ก็สรุปว่าโดยรวมก็คือมิถุนายังมองบวกไตรมาส3ยังมองบวกอยู่นะครับ
ใช่ครับไตรมาส3ยังมองบวกแล้วก็ต้องเป็นกรกฎาแล้วนะครับมิถุนาจบไปแล้ว
ครับ เอาจบไปแล้วยังไม่พูดถึงกรกฎากรกฎามองบวกไตรมาส 3
ครับ ใช่ใช่ใช่เป็นกรกฎามองบวกเพราะมิถุนามองลบแล้วก็ตรงด้วย
ครับโอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับดรบิวลี่ครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณดรพิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ดรพิบูลฤทธิ์บอกแล้วนะครับว่าดัชนีราคาทองคำเองเดือนกรกฎาคมก็เพิ่มขึ้นนะครับสอดคล้องกับความเห็นของผู้บริโภคแล้วก็ผู้ค้ารายใหญ่นะครับที่มองว่าหลังจากที่เดือนที่ผ่านมาราคาทองคำมีการชะลอตัวเดือนนี้ก็จะกลับมาพุ่งแรงมากขึ้นนะครับโดยได้แรงหนุนจาก ทองคำความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยรวมถึงความต้องการของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับส่วนกรอบที่ให้สูงสุดไว้ก็คือ 2,400 ดอลลาร์นะครับต้องมาดูว่ามีโอกาสจะไปถึงหรือเปล่าแต่ว่าแนวโน้มมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยครับหลังจากที่ท่าทีของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดในเรื่องของนโยบายการเงินมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนก็มีสูงมากเลยทีเดียวต้องมาดูว่าตัวเลขการจ้างงานในช่วงถัดไปจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ Go Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ